สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ช่องนี้เน้นดูลัคนานะคะ ต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อนนะคะ แล้วก็มาเทียบดูกับคลิปคำทำนายนะคะสำหรับ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าดูแบบราศีนี้ไม่ตรง เราสามารถที่จะไปดูคลิปอื่นที่มัน ใกล้เคียงกับชีวิตของคุณได้เลยนะคะแม่หมอไม่ซีเรียสนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลาคมนะคะ เราไปเปิดไพ่กันเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ใบแรกนะคะ ใบเป็นไพ่ประจำตัวของคุณ โอ้โห หกไม้เท้าเลยนะคะเนี่ย นะคะ คนพฤษภนะคะ ก็จะบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการงานที่มีการประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องของชัยชนะนะคะ ใครที่มาเป็นคู่แข่งกับคุณช่วงนี้นะคะ ถอยไปเลยนะคะ คุณเรียกว่าเข้าวินแน่นอนนะคะสำหรับไพ่6ไม้เท้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการงานที่คุณสั่งสมทำมายาวนานก็มาประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นไพ่ประจำตัวที่ดีมากๆสำหรับคนพฤษภนะคะ ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังนะคะ แต่ถอยหลังเข้าสู่ภพสู่พระของคุณนะคะ ก็เรียกว่า ดวงดาวของคุณยังให้คุณเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ มาดูตำแหน่งที่2นะคะไพ่ประกบหน้าเลยของคนลัคนาราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะตำแหน่งที่2ค่ะได้ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะไพ่ประกบหน้าดีมากๆนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ การเงินของคุณน่าจะมีเรียกว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคนลัคนาพฤษภนะคะเนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่คุณมีการวางแผนที่จะนำเงินไปต่อยอดนะคะ ไปลงทุนหรือว่าเกี่ยวกับสถาบันการเงินต่างๆ ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ บางคนอาจจะนำเงินนะคะ ไปช่วยเหลือ การกุศลอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ของโชคลาภเงินทองนะคะการเงินถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะ เรียกว่ากระแสการเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆนะ เพราะมันเป็นไพ่ม้านะคะ ไพ่ม้าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความรวดเร็วนะคะ ความรวดเร็ว นะคะ กระแสการเงินก็หมุนมาเรื่อยๆ ตำแหน่งที่3ค่ะ โหวางแผนนะคะ ตำแหน่งที่3นี่เป็นไพ่ The Holy King นะคะ ก็เป็นไพ่ พระฤาษีนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเจ้านายหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เรียกว่ามีคนคงแก่เรียนคอยให้การช่วยเหลือชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ คุณพ่อด้วยนะคะตำแหน่งนี้ถือว่าดีแล้วก็ถือว่าไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังนะคะ ช่วงนี้บางทีคนพฤษภอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งของความคิดของคุณนะคะ คนพฤษภช่วงนี้นะคะ อาจจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะแต่เป็นการวางแผนที่เรียกว่า วางแผนเงียบๆนะคะมีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตปลีกวิเวกสันโดษนะคะไม่เข้าสังคมนะคะเพื่อที่จะวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ มันเป็นไพ่ Major Arcana บางคนอาจจะอยากไปถือศีลก็ได้นะถือศีล เข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะวิปัสสนาได้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่4ค่ะ คนรักคู่ครองเป็นยังไงคะช่วงนี้คนรักคู่ครองการเงินไม่ค่อยจะดีนะคะ การเงินไม่ค่อยจะดีเลยนะคะเป็นไพ่5เหรียญนะคะบางคนแฟนของคุณอาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจเจ๊งมาก็ได้นะคะการเงินมีปัญหานะคะ สภาพคล่องไม่ค่อยจะดีนะคะในเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะหรือว่าคนที่จะเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ใช่คนมีตังค์เท่าไหร่นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่5นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ บริวารนะคะเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะบริวารนะคะ ใช้อย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่งนะคะค่อนข้างน่าเบื่อหน่ายเลยนะคะช่วงชีวิตที่ผ่านมาของคุณก็ค่อนข้างน่าเบื่อหน่ายประมาณว่าได้สิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือว่าถ้าเป็นความรักว่าเป็นความรักที่จืดชืดนะคะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตำแหน่งที่6ค่ะอนาคตของคุณได้ไพ่ โอ้โห หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน พอสมควรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนเนี่ย ถือว่าได้เกียรตินิยมเลยนะคะ ถือคทาเลยอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เรียกว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการเปิดธุรกิจส่วนตัว นะคะเป็นกิจการของตัวเองเกิดขึ้นนะคะหรือว่ากำลังคิดค้นประดิษฐ์อะไรสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีไฟมีความคิดกำลังหาแนวทางอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเองนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะคะเรื่องของการงานนะคะ ตำแหน่งที่7ค่ะ ปัญหาแล้วก็วิธีแก้ปัญหานะคะคุณได้ไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วยนี่เป็นตำแหน่งของปัญหาของคุณนะคะ9ถ้วยเป็นคนก็เรียกว่า มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหยียบเรือสองแคมนะคะ คบซ้อนคุยซ้อนอะไรประมาณนี้เหยียบเรือสองแคมนะคะหรือว่า เป็นคนที่ เรียกว่า เจ้าชู้นะคะ เรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของความเจ้าชู้ตัวเองด้วยสำหรับคนพฤษภนะคะ เจ้าชู้หรือว่าคบหลายคนคบซ้อนคบแทรกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่8นะคะ สถานการณ์เพื่อนฝูงเป็นยังไงคะ ให้การช่วยเหลือดีไหมคนรอบข้างนะคะ โอ้โห เพื่อนฝูงนี่พึ่งไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนฝูงก็ลำบากค่ะ หาหนทางช่วยเหลือตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ก็เรียกว่าถูกผ้าปิดตาไว้เลย แล้วก็มีดาบวางรอบๆเลยนะคะ ก็เรียกว่า เป็นไพ่8ดาบนั่นเองนะคะสำหรับสถานการณ์ทั่วไปแล้วนะคะ เพื่อนฝูงก็เรียกว่า น่าจะมาพึ่งคุณซะมากกว่านะคะ ถ้าดูสถานการณ์แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วยเหมือนกันนะคะ คดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาได้อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์โซเชียลอะไรบางอย่างนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่9นะคะ ตำแหน่งที่9ดีมาก เป็นไพ่ The Wheel ก็คือไพ่ Wheel of Fortune นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ การแปลงทรัพย์สินให้เป็นเงินเป็นรายได้ขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินนะคะ มีความคิดหรือว่ากำลังหาแนวทางอยู่ เพื่อที่จะ สร้างหรือว่าทำให้ทรัพย์สินชิ้นนั้นเกิดดอกออกผลขึ้นมานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เป็นความคิดลึกๆ ความรู้สึกลึกๆของเรานะคะ เรามาดูไพ่สรุปของคุณ คนลัคนาพฤษภไพ่สรุปบอกว่า ว้าว สองถ้วย สองถ้วยนะจ๊ะ สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอคนที่ชอบในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะคะ แต่นะคะ ระวังเรื่องของ การที่คุณจะทำอะไรแบบว่าคบหลายคนคุยหลายคนคบซ้อนก็ได้นะคะ มีลักซ้อนลักแทรกนะคะ ในช่วงนี้ที่แม่หมอทำนายนะคะ ดาวศุกร์นะคะ เข้าสู่ราศีพิจิกแล้วนะคะ เป็นประนะคะ เป็นประก็ไม่ค่อยมีแรงนะคะ ถ้าคุณจะคบจะคุยกับใครในช่วงนี้นะ คนลัคนาพฤษภนะคะ ก็เรียกว่า อาจจะเจอคนมีตำหนินะคะ มีเจ้าของนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความแฮปปี้ดีดาในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่สถานะคู่ครองคนรักของคุณ หรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ จะเรียกว่า ต่ำกว่าคุณหรือว่าด้อยกว่าคุณนะคะ ดูตำแหน่งของคู่รักของคุณนะคะ เป็นไพ่5เหรียญนะ การเงินไม่ค่อยดีเลยอะฐานะทางบ้านฐานะครอบครัวอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ลำบากเลยแหละนะคะไพ่5เหรียญเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ยังเดินไม่ดีนะคะอาจจะเจอ คนที่ชอบแหละแต่ว่าเขาอาจจะยังแบบ เรียกว่าไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นักนะคะช่วงนี้ก็ดูดีๆนะสำหรับเรื่องของความรักคนพฤษภนะคะแม่หมอก็เปิดเรื่องของความรักมาก่อนเลยเพราะว่า คนลัคนาพฤษภเนี่ยดาวศุกร์เล็งลัคนานะคะศุกร์เล็งลัคนาก็เรียกว่าเป็นพินทุบาทเนาะแต่ว่าก็มีความสุขนะ แต่ความสุขมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนนะคะเพราะมันเป็นประนะคะ แล้วก็ คนโสดแล้วคนที่เข้ามาแล้วก็เรียกว่า น่าจะแบบว่ามีโปรไฟล์ที่มันด้อยกว่าคุณอะนะคะสำหรับคนพฤษภเนาะดูไปก่อนนะคะดูไปก่อน เพราะว่าสภาพของไพ่ของคุณแล้วดูคุณเป็นคนที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จในชีวิตมาก่อนอะ เป็นคนที่เรียกว่า วางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตการ เงินหรือว่าทั้งครอบครัวของคุณนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ คุณก็ลองพิจารณาดูดีๆนะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะถ้ามีคนเข้ามานะถ้าเป็นคนโสดก็เรียกว่า ดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็เรียกว่า ความรักน่าจะมีเรื่องของ ความงอนแง่นเข้ามานะคะงอนแง่นเข้ามาคือไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินของฝ่ายคนรักคู่ครองของคุณนะคะ ที่มันจะทำให้ความรักของคุณไม่ค่อยมั่นคงนักนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่มีรักแทรกเข้ามานะคะ รักแทรกเข้ามาอาจจะเป็นฝั่งของคุณหรือเปล่านะคะฝั่งของคุณไหมนะคะ หรือว่าในฝั่งของคนรักคู่ครองของคุณนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่เหมือนจะเป็นฝั่งของคุณซะเยอะนะคนพฤษภนะคะอาจจะมีเรื่องของ การคบกันคุยซ้อนกันอะไรประมาณนี้นะคะรักซ้อนรักแทรกนะคะ คนมีคู่นี่ก็เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องให้การช่วยเหลือคู่ของคุณนะคนที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้ถ้าแฟนเอาเงินไปลงทุนอะไรอย่าเพิ่งให้ไปนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะเจ๊งหมดตัวได้นะคะสำหรับ คนลัคนาพฤษภนะคะในส่วนของแฟนของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะดีแล้วก็อาจจะมีญาติพี่น้องทางฝ่ายญาติพี่น้องของแฟนของคุณอะมาขอหยิบยืมเงินก็ได้นะคะ เรียกว่า เก็บเงินอยู่กับตัวดีกว่าคนพฤษภอย่าให้แฟนเก็บนะช่วงนี้นะคะเป็นประมาณนี้ความรักก็จะแนวนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการงานถือว่าดีมากๆถ้าเป็นงานเรื่องของการงานของคนลัคนาพฤษภเนาะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะ ข้าราชการเนี่ยก็เรียกว่า ถ้าทำงานมานานก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วแหละนะคะเป็นตำแหน่งของ6ไม้เท้านะไพ่6ไม้เท้านะคะถ้าใครที่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอะไรก็น่าจะ รอมชอมกันได้หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะชนะคดีสูงนะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ เรียกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคมีไพ่ใหญ่ๆไหมไพ่ใหญ่ๆของคุณจะเป็นไพ่ The Holy King นะคะซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าให้การช่วยเหลือค่อนข้างดีแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเข้าไปนั่งวิปัสสนามีความคิดที่อยากไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานฝึกสมาธิอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เนี่ยตำแหน่งเนี้ยถือว่าดีเป็นไพ่ใหญ่ Major Arcana ด้วยนะคะ และก็ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะมีโอกาสที่คนลัคนาพฤษภหลายๆคนนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะคะจะได้หุ้นส่วนนะคะมาร่วมลงทุน หรือว่าได้มิตรภาพดีๆนะคะเข้ามานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนก็ดีนะ การเรียนเนี่ยในอนาคตเนี่ย ถ้าใครที่ตั้งใจเรียนนะคะก็เรียกว่าโอกาสเกียรตินิยมเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ การงานถือว่าดีการเงินของคุณก็ถือว่าดีนะไพ่เงินประกบหน้าคุณนะคะเป็นไพ่ของอัศวิน ถือเหรียญนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของ ไพ่ใบนี้ก็แสดงถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ด้วยนะคะความซื่อสัตย์ถ้าใครที่มีแฟนอะไรประมาณนี้คบคุยกันหลายคนก็เรียกว่า บริหารจัดการดีๆนะคะให้ความเป็นธรรมกับคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ถ้าคนโสดนี่ก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ คุณจะคบจะคุยกับใครก็ได้นะคะคนโสดแต่ว่าก็ให้คุณดูดีๆเพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้จะโปรไฟล์อาจจะไม่ดีเท่าคุณอะนะคะอาจจะต่ำกว่าคุณนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีเรื่องที่ต้องระวังไหมแม่หมอ เรื่องที่ต้องระวังก็ตำแหน่งที่8เนี่ยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งคนรักของคุณนะคะ ก็เรียกว่า ตำแหน่งที่8กับตำแหน่งของคนรักเนี่ยค่ะจะมาบั่นทอนเรื่องของการเงินของคุณลงไปนะคะระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งมีคดีความกับคนข้างนอกนะคะหรือว่ามีคนมาหาเรื่องนะคะแต่ถึงมาหาเรื่องคุณก็น่าจะแบบว่า ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ น่าจะคุยกันได้อะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของ ชัยชนะ ถ้ามีคดีความก็คุณน่าจะชนะนะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะไพ่ The Holy King เข้ามาคุมนะคะ ไพ่ใหญ่เลยขึ้นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีตำแหน่งของ คุณพ่อก็ดีนะคะตำแหน่งของคุณแม่ก็ดีนะคะ ที่จะเสียก็ตำแหน่งของบุคคลอื่นแล้วก็เพื่อนนะคะ ช่วงนี้เพื่อนอาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะคนพฤษภจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นการทายกว้างๆทายทั่วไปเนาะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะคลิปนี้แม่หมอต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าเดือนพฤศจิกายนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ